ประเทศนี้จะแจกวัตถุสิ่งของนะคะ จะไม่ได้แจกเงินโดยตรงนะคะทุกคน เขาจะให้วัตถุเรามาใช้โซล่าเซลล์นะคะ ก็เขาก็มีการช่วยเหลือประชาชนในการติดตั้งเนาะ Solar light โซลาร์เซลล์ นี่ บรรยากาศสวยงามวันนี้ ได้แสงแดดเลย โซลาร์เซลล์ ตอนนี้กำลังแบบมีไฟเข้าแล้วเรียบร้อยนะ เราก็ยังมีต่อสายไฟกับหลักไฟอยู่นะคะ ทุกคนก็ยังมีตรงนี้เนาะ ถ้าไฟฟ้าเราไม่เพียงพอนำใช้ส่งเข้าบ้านนะคะ จากโซลาร์เซลล์เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ จากโซลาร์เซลล์นะคะ จากโซลาร์เซลล์ไฟไม่พอใช้เนาะ เราก็ยัง ยังใช้จากจากเสาไฟฟ้าอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็จะเราก็จะไม่ได้เสียค่าไฟเยอะ เหมือนที่เคย เหมือนที่เคยเสียมาก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เต็มๆก็ได้มาจากโซล่าโซลาร์เซลล์นะคะ เต็มๆนะคะ ใส่แผ่นโซล่าแล้ว หน้าบ้านหลังบ้าน เต็ม แล้ววันพรุ่งนี้ก็คงจะมาแล่นสายไฟเข้ากงเตอร์ไฟนะเนี่ย เสร็จละ เสร็จละ พอดีได้แสงแดดตอนเช้าจากทางนี้เนาะ แต่ตอนค่ำจะได้ตรงนู้นนะคะ เนี่ย รวมกัน สิบห้าแผ่น โอ้โห แจ่มเลย แจ่มเลยตรงนี้ ได้สิบห้าแผ่นละ อือหือ สวยงาม สวยงามมากเลย มีแสงแดดอีก ก็ได้แสงแดดอยู่นะ เนี่ย ได้แสงแดดอยู่ตอนค่ำๆ ด้านหลังนะตอนนั้น นี่ มีแดดอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดมาดูนะทุกคน ว่ามันจะเป็นแผ่นยังไง อย่ากระลึบเด้อ โอ้ เบิ่งกันนะ อือฮึ เออ นี่เด้อ โอ้ย หาก็ครั้งแรกเด้อที่มาเบิ่งหลังคาเฮือนเจ้าของ เออ โอ้ นี่นะแผ่นโซล่า นี่ก็มี แน่นดีอยู่นะโอ้หลังคา ก็ซื้อเรือนมาเท่าไหร่ปีเพิ่งจะมาดูหลังคาเจ้าของ มีแผ่นโซล่าเนาะ เออ โอ้หนาขนาดเลยสังกะสี แผ่นโซล่านี่มันได้พระอาทิตย์ทั้ง ทั้งเบื้องตะเวนตกนี่ เห็นไหม เขาทำใส่ตืมหลังคาก็ได้หลังคากะลารถ ได้อีกจักแผ่นวะ นี่ก็แผ่นหนึ่งตกหนึ่งสอง สิได้อยู่จักห้าแผ่น ได้แดดได้ ลงก่อน อู้ ถ้าใส่ใส่หลังคา กะลาเนาะ นั่นคือห้องเก็บของเด้ก็ได้อยู่ได้นี่เอาแผ่นโซล่าใส่อีกจัก หนึ่งสองสามสี่ห้าได้อยู่เจ็ดแผ่นเลย ลงลงลง อึ๊บ เออ ยืนมองอยู่ที่หลังบ้าน มีหลาย มีหลายหลังคาบ้านใส่โซล่านะทุกคนเห็นไหม นู่นก็ใส่โซล่าหลังนู่นก็ใส่โซล่าหลังนู่นก็ใส่โซล่านะคะ อีกสี่ห้าหลังด้านนู้นก็ใส่โซล่า แผ่นโซลาร์เซลล์เนาะ เพื่อแบบ ยังไง หลังนู้นใส่เต็มเลย เพื่อเอาไฟฟ้าจากแสงแดดนะคะทุกคน ถ้าใส่อีกบน บน ห้องเก็บของก็ ยังได้นะ อยู่ที่บ้าน ต้อง เก็บ ต้องเก็บเงินอีกแล้วต้อง ต้องหาเงินก่อน เพื่อจะเอามา ใส่อีก สิบ เพิ่งติดตั้งไปเนาะเพิ่งติดตั้งไป สิบกว่าแผ่นใช่ไหมโซล่านะ ก็ ตกไปอยู่ ห้าพันกว่าเหรียญเนาะ ห้าพันหกห้าพันเจ็ดประมาณนี้นะคะ แต่เพื่อความยาวนาน ยาวนานของการใช้นะคะที่แบบเราไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าเนาะ ก็คุ้มอยู่นะทุกคน long term เนาะใส่ solar light แล้วก็ใส่โซล่าโซล่าน้ำร้อนด้วยนะ มันก็มีนะคะทุกคน คือเราเอาแสงแดดทำน้ำอุ่นประมาณนี้เนาะอืม ตัวนั้นก็มีส่วนมากอยู่ที่แถวบ้านนอกเนาะเขาจะใส่แบบนั้นนะคะโซล่าโซล่าทำน้ำอุ่นโซลาเซลล์ทำน้ำอุ่นกัน เห็นไหม คือบ้านเราน่ะมีอะไรเยอะ มีแสงแดดเกือบเกือบตลอดปีนะ น่าจะน่าจะใส่นะคะทุกคน น่าจะซื้อมาใส่ในหลังคาบ้านเนาะโซล่านะโซลาเซลล์มาเก็บ จะได้ไม่เสียค่าแบบ จะได้ไม่เสียค่าไฟฟ้าตอนหน้าร้อนเนาะเพื่อใช้แอร์อะไรนะคะ